เอาละครับคุณผู้ชมครับเช้านี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าใครไม่ชอบออกกำลังกายนะครับ
อืม
วันนี้จะชอบอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีเทรนเนอร์พิเศษนะครับมาฟิตหุ่น
อืม
ให้เจ๊มดดำด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกไม่อยากจะออก
หล่อแซ่บมาก
พี่ว่าฟิตของแจ็คก่อนแจ็คไปทำหน้าอกมาเหรอ
ผม <laughs> อันนี้นมผมจริงครับต้องบอกว่าเทรนเนอร์เนี่ยนะครับทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งล่ำนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาขอต้อนรับเทรนเนอร์ทั้ง4คนครับ
<laughs> ฟิตของแจ็คก่อน เย้
ว้าย
อืม
เป็นไงเป็นไงเจ๊นี่
อืม
โอ้ เป็นไงอยากออกกำลังกายไหมเช้านี้
เอาละครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะใส่เสื้อใส่ผ้าก่อนเดี๋ยวใจมันตุ๊บตุ๊บต่อมต่อม
ถอด
โหโชว์
เชิญเลย
เลยก็ได้ถอดเลยก็ได้ถอดเลยก็ได้
หุ่นละโชว์หุ่นแล้วไม่ธรรมดาเลยนะ
นะ
เดี๋ยวก่อนสาวสวยท่านนี้คุณผู้ชมหลายท่านคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะขอต้อนรับคุณลูกตาลชโลมจิตและคุณอดัมค่ะ
สวัสดี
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 ฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ เป็นอะไรกันคะ
นี่เป็นสามีแล้วค่ะ
สามี
อ๋อเป็นสาม
เพราะคุณลูกตาลได้ยินข่าวว่าแต่งงานนะคะ
ี ครับ
ใช่ค่ะ
คุณอดัมเป็นสามีคุณลูกตาลนะ
ใช่แล้ว
เป็นสามีเลย
ไหนเล่าหน่อยเล่า
ที่ควงแขนออกมานี่จริงๆแล้วเมื่อกี้เป็นนายแบบหมดเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดตัวฟิตเนสใหม่ที่ RCA ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
มันเป็นฟิตเนสที่มันแตกต่างจากฟิตเนสทั่วไปไง
ชื่อ Hot Man Factory นะคะ เป็นฟิตเนสแนวใหม่ที่ใช้เครื่องออกกำลังกาย เป็นเครื่อง EMS นะคะสำหรับใช้กระตุ้นกล้ามเนื้อในระหว่างการออกกำลังกายไปด้วย
คือ
ครับ
อ๋อเขาเรียก EMS เหรอ
ห
ใช่ค่ะ
มายถึงเราก็เล่นปกตินั่นแหละ
เล่นปกติด้วย
ค่ะ
แต่มีเครื่องมือด้วยในการใส่ถือว่าไปใส่เสื้อแจ็คเก็ตแล้วเราก็ออกกำลังกายนะคะ แต่ออกกำลังกายน้อยลง
อืม
มันจะทำให้เหมือนกับว่าออกกำลังกาย สมมติว่า 20 นาทีเหมือนกับออกกำลังกายสัก
อืม
6 ชั่วโมง
โอ้ย
ฮะ
ใช่
มันช่วย burn ขนาดนั้นเลย
มันทำ
ขอสมัครเลยได้ไหมไอ้แจ็ค
เหรอคะ
ใช่มัน
ไปไหม
ไปสิโอ้ถ้าอย่างนี้ง่ายๆกันเอาละ
ทำให้กล้ามเนื้อขึ้นเร็วอะค่ะ
มีส่วนลดไหม
เดี๋ยว
มันมีส่วนทำให้กล้ามเนื้อขึ้นเร็วสำหรับการลดน้ำหนักนี่ขึ้นอยู่การออกกำลังกาย
อ๋อ
แต่ว่าพวกนี้จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อมันกระชับเร็วค่ะ
เหรอ
คุณลูกตาลแต่งงานไปแล้วได้สามีเป็นฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างหลังจากแต่งงานไป
ก็ดีค่ะ
ดูรักษารูปร่างดูเป็นสาว healthy มากขึ้น
ก็รู้สึกออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืม โอ้โหนี่พูด
แล้วเขามีน้องหรือยังอ่ะ
กำลังจะมีค่ะ แต่ยังไม่มีกันละอาทิตย์ปีหน้า
ใช่เพราะทำงานขนาดนี้
โอ้ดูหนักอกหนักใจไหมครับหมายถึงว่าทำธุรกิจหลาย
จะเป็น หมายถึงหน้าอกเขาหนักอกหนักใจไหมหน้าอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่อยากรู้ว่าธุรกิจเขาเปิด2สาขาเนี่ยมันรู้สึกไงครับผม
ก็ตอนนี้อันนี้คือเป็นธุรกิจของคุณอดัมค่ะ เราจะช่วยในเรื่องการประชาสัมพันธ์
โอ้
แสดงว่าธุรกิจอันนี้ก็มีมาคุณอดัมมาตั้งนานแล้วคุณ ลูกตาลก็ไปแต่งงานแล้วก็มาร่วมทำธุรกิจอันนี้หรือเปล่าฮะ
คือ อดัมเขาเป็นเทรนเนอร์อยู่แล้ว
เป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วอ๋อ
คุณอดัมจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าฟิตเนสอันนี้มันต้องถามเขาอยู่ว่ามันแตกต่างจากฟิตเนส
ถามเขาดีกว่า
ทั่วไปยังไงบ้าง
What is different about Another fitness.
What?
So our main goal is to have a place where people can feel like home,
อืม
but at the same time they have the best and the most professional help from us to achieve their dream body.
โว้
And so we are guaranteeing like the results.
Really?
โอ้โห good.
So it's all about being professional training.
<laughs>
เอาง่ายๆก็คือเขาบอกว่าตรงนี้อยากจะทำให้ฟิตเนสเนี่ยเป็นเหมือนบ้าน
Yeah.
เหมือนบ้าน
เป็นเหมือนบ้านแล้วก็หมายถึงว่าจะแบบว่าทำงานได้แบบ
เออ
ใช่
มีผลตอบรับที่ดีขึ้น
ใช่แล้วก็
อืม
ทุกคนที่มาที่นี่คือแบบว่าไม่ใช่เป็นฟิตเนสธรรมดาทั่วไปเขาเป็นฟิตเนสที่ต้องนัดหมายคือว่าเป็นส่วนตัวค่ะสมมุติว่าถ้าเกิดคุณมาคนเดียวก็อาจจะเจอคุณคนเดียวในยิมนั้นเลยก็คือเหมาทั้งยิมเลย
เป็น perfect อืม อืม อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะสมมุติว่าพี่ไปหนึ่งคนสองคนนะคะเป็นกลุ่มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่เจอลูกค้าคนอื่นแล้วก็แต่ละคนที่เดินเข้าไปก็ไม่ได้แบบไปเล่นด้วยส่วนตัวจะต้องมีเทรนเนอร์คอยดูแลทุกทุก
ครับ
ทุกคนมี personal trainer
ทุกอย่างเลยใช่ ค่ะ
Yes,
หมดเลย
ใช่ค่ะ
only personal training.
อ๋อทุก
ค่ะ
Always personal trainer
คนทุก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คน
ทุก
ทุกคน
เลยเดี๋ยวแต่ชื่อมันเก๋มากเลย
คนค่ะ
Hot Man Factory Speed Fitness
อ่า
ชื่อมัน Hot Man เลยนะ
อย่าง
โรงงานผลิตผู้ชายหล่อ
เป็น Factory
อย่างมดดำกับแจ็คเนี่ยเป็นคนที่เกลียดที่สุดคือการออกกำลังกาย
เออ
ใช่
ได
คือ
มันเหนื่อย
ทำยังไง
ทำไม่
้
ใช่ไหม
คือทำยังไงก็ไม่รู้เกิดทำชีวิตจะสมบูรณ์แบบมากถ้าได้ออกกำลังกายเนี่ย
อ่า
ทำยังไงถึงจะออกกำลังกาย
How you
หาสามีเป็นเทรนเนอร์หรือยังไงดีถึงจะออกกำลังกาย
อันนี้เป็นเทรนเนอร์ เป็นเทรนเนอร์
You show him
Well, I don't know. I just have to say that if I could make Luktan train,
เออ
Yeah.
I can help anybody, <laughs> because
ปกติไม่เคย ออกกำลังกายเลยไม่
she never really wanted to
ชอบเลยประมาณ
Yeah.
do any sport.
20-30 ปีไม่เคยออกกำลังกายเลยค่ะเพิ่งจะมาออกกับ
ไม่ออกกำลังเลย
You อดัม
เขา
you
คุณอดัม
สอนหน่อยได้ไหม
สอนนายได้ไหม
ได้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 
พูดไทยก็ได้เขาพูดไทย
อ่ะรู้
พูดไทยได้
ได้อ่ะ
สอนหน่อยเพราะว่านานๆที่อดัมมานะ
สอนสอนกับใครครับ
สอนหน่อยสอนหน่อย
ครับผม สอนเจ๊มดดำกับผมหน่อยแล้วกัน
ก็คือไอ้ตรงนี้เครื่องที่เห็นอยู่ตรงนั้นคืออะไรฮะ
That one is the speed fitness machine over there. And this is our head trainer, Andrew.
อืม
โอเค
อืม
So he's gonna show you some exercise,
โอเคมา อยากแล้ว
and then maybe you can try.
อ่ะลอง
ฮะ
เจ๊มดดำเลย Are you ready?
Are you ready?
แจ็คเชิญนะ
No, no, thank you.
<laughs>
เอาเลยเอาเลย
อ่ะเชิญ
ทำท่าไหน
Okay.
ไปเจ๊ทำตามดิ
ทำตาม
ทำไม่เป็นอ่ะ
อย่า
เอาทำตามเขาเนี่ยโอ้
แล้วเจ๊เร็ว
ไม่เอาไม่เอา
ทำตามเขาทำตามเขาแล้ว
เราขอไปที่เครื่องนั้นเลยดีกว่า
ไปเครื่อง
มันความพิเศษคืออะไรฮะ
อืม
คือยังไงอ่ะอย่างที่หนึ่ง
มา
อ่ะทำ
yeah.
อ่ะเออโอ้
อ๋อ
ย
Oh, yeah, nice.
อืม
หมุนดิหมุน
เออ หมุน
อืม
หมุน
อันนี้ทำให้
หมุน
ไอ้แจ็ค
เอวเล็กลง
อ๋อไอ้นี่ก็คือทำให้เอวเล็ก
เอวเล็กลง
อ๋อท่า
ลง
มันจะเห็น
นี้ช่วยเอว
อ๋อ
ข้างๆค่ะเอวจะเล็ก
เล็ก
เออ
ลงอยู่ที่อันนี้อยู่ที่บ้านเขาทำได้
บิด
you
อ๋อ อันนี้คืออยู่บ้านทำได้
ง่ายๆได้ค่ะ
ทางบ้านทำตามได้เลยนะคะ
อ๋อมันจะทำให้เอวเล็กลง
มันทำมันบิดทำให้เอวตัดเอวอะค่ะ
ทำให้อันนั้นใหญ่ได้ไหม
ใช่
กี่บ้า
หมายถึงว่า six pack
อ่ะอย่างที่สองอย่างที่ท่าที่สอง
ท่าที่สอง
ท่าที่สอ
โอเค
โอ้นี่จะยากหน่อยนึง
Yeah, this is for the abs.
เขาว่าอันเนี้ยลงทั้งตัว
อันนี้ลงทั้งตัวแต่ต้องใช้หน้านะคะ
คุณบัวขาวนักมวยชื่อดังเคยสอน
โอ้โห
ค่ะ
ด้วย
ยกแขน
Oh, come on, come on, come on, Sean. Come on, Jack, come on.
อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
เอาดูยกแขน
อ๋อ
อ่า
สลับ
อันนี้ก็ได้หมดเลยทั้งตัวทั้งหน้าท้องทั้งสะโพกได้ทั้ง
สลับ อันนี้ได้ทั้งตัวเลย
โอเคไปที่
สะโพกเลยค่ะ
อ๋อ
เครื่องนั้นบ้างดีกว่า
แต่ถ้าไม่อยากเหนื่อยใช้
ไอ้ตรงนั้นคืออะไร
เครื่องดีกว่าค่ะ
Thank you.
เออใช้เครื่องดีกว่า
ง่ายกว่า
เราไม่ได้เหมาะกับการยอมเหนื่อยเยอะ
ง่าย
What's your name? Thomas.
เขาเรียกอะไรนะอีกทีค่ะเครื่องนี้
อันนี้มันคืออะไรฮะ
Speed Fitness ค่ะ
So this is the
Speed Fitness ใช่ไหมคะ
เจ็บ
EMS.
มันใช้เครื่อง
EMS
Yeah.
มือกระตุ้นไฟฟ้า
โอ้
Electronic muscle stimulation.
คือหมายถึงเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่
กระตุ้นเข้าไปในกล้ามเนื้อ
เอาไปนะฮะตรงนี้มันจะช่วยจะเจ็บไหมอ่ะ
No, ไม่เจ็บ
เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บด้วย
สาธิตเลยสาธิตเลยครับ
เจ็บ อ่ะลองดู
ไม่เจ็บครับ
ช่วย
ลองค่ะ
เรายัง
So basically you just can adjust the level of the electricity that goes into your muscles.
เปิดเครื่อง
So let's say if you do like one bicep curl, right?
อ๋อ
This is one flexion.
แปลด่วนเลยแปลด่วนเลย
This machine gives you constant flexion for like 5 to 6 seconds.
คือหมายถึงเอา ง่ายๆเดี๋ยว
So it's like 5-6 times
ขอ
So I think
more effective.
อนุญาต
มากกว่า
ปกติถ้ามุติเรายกเวท
yeah.
เรายกเวทกันนี้
หรืออะไรเงี้ยมาได้แค่ครั้งเดียว
อันนี้มันเหมือนกับ 6 ครั้งเลย
แต่ถ้าสมมติเขาติดเครื่องเนี้ยมันจะมัน6ครั้ง
ไม่เหมือนเรายกใช่
มัน double up ไปเป็น6ครั้งทุก
โอ้โหมัน
ใช่ค่ะ
จุดเลย
work เลย
ทำเลยค่ะ ลองดู try โชว์
โชว์
อย่างเช่น เปิดเครื่องแล้ว
Well, you just do regular exercises, but it's way harder,
อ๋อเราก็ต้องทำอย่างนี้
ใช่ ค่ะ
to do it
ก็คือว่าเราก็ออกกำลังกายเหมือนปกติเนี่ยนะ
because of the machine.
ค่ะ
คะ แต่ว่ามันเหมือนกำลังกาย6 เท่า
โอเค
อ๋อ
ทุกอย่าง6 เท่าหมดเลย
อ่ะโอเค
ค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้ทุกคน
ทำได้หลายๆท่าได้
ได้หมด
ครับครับ
หลายท่าเลย
ไปไหมแจ็ค
เดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะสมัครไว้เลยนะครับ
น่าสนใจ
จริงๆแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะเบาแต่ว่าหนักมาก
ยังไง
หนักมากเลยอะค่ะ
ครับผม ครับวันนี้ก็ได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราขอไปแล้วกันอยากจะลดความอ้วนแล้ว
ค่ะ
ครับ
อยากไหม
อยากครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอไปสมัครที่ Hot Man Factory แล้วกันนะครับ
ได้ขอบคุณพี่ลูกตาลแล้วก็พี่อดัม
Hotman Factory
ขอบคุณครับ
มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย